สมัยที่ผมเป็นเด็กๆในบ้านอยู่ต่างจังหวัดที่ดินมันก็กว้างขวางนะครับ แล้วก็ที่บ้านเนี่ยมันไม่ต้องซื้อผักเลยเพราะว่าที่รั้วเราก็มีตำลึง เรามีขี้เหล็ก เรามีต้นแค มีพืชผักสารพัดชนิดที่เราจะ หยิบเอามาทำอาหารได้เลยนั่น concept ของคำว่าสวนครัวรั้วกินได้เนี่ย มันก็เลยเป็น concept ที่มันเป็นอยู่ในใจมาตลอดนะครับ พอแอมเวย์มีโครงการสนับสนุนให้แต่ละครอบครัวสามารถจะปลูกผัก สวนครัวกันเองเนี่ยนะครับ ก็เข้าทางเราเลยนะครับ เพื่อนบ้านก็มาบอกว่าโอ้โหที่ดินมันแพงนะ ต้องใช้ประโยชน์สร้างอาคารสร้างอะไรให้ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่วัตถุประสงค์เราต้องการความโล่งต้องการเอามาทำสวนครัว แล้วก็มาปลูกกล้วยปลูก ต้นไม้หลายชนิดที่เราจะ เอาเก็บใบเก็บยอด เก็บดอกเอามากินนะครับ
ค่ะการปลูกผักกินเองก็ทำให้เราเลือกผักที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ปลอดสารพิษแม้ว่าเราจะไปร้านห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบมีผักราคาสูงก็ตามแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่ามีสารตกค้าง ซึ่งทางเลือกของคนเมืองน้อยมากเลยแต่การที่เราปลูกผักกินเองทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นคือในแต่ละวันเนี่ย downline ที่เขาไปปลูกผักเหมือนกันเนี่ยนะคะเขาก็จะมาโพสต์ค่ะว่าสวนผักก็เป็นยังไงแล้วเขาก็มาจัดใส่จานใส่ตะกร้าแล้วก็ถ่ายให้ดูว่าผักที่ปลูกนี่เป็นยังไงอันนี้คือต่อยอดจากการที่เขาไปเรียนรู้จากแอมเวย์
เวลา คนเขาเห็นเราโพสต์ไปใน Facebook ว่าเราทำสวนครัวเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่มันเกิดคือเขาอยากจะทำบ้าง ถ้าเขาอยากจะทำบ้างเนี่ยคือความฝันเขามันใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ อยากจะมีอิสรภาพ อยากจะมีเวลา อยากจะมีบ้านใหญ่ อยากจะมีที่ดินทำสวนครัวเอง เขาก็จะขยันทำธุรกิจขึ้นครับ อันนี้เป็นผลโดยตรงนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันผลเนี่ยเรื่องที่อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะ มีมุมของตัวเองเนี่ย มันมีพลังแรงยิ่งกว่าการปลูกผักอีกนะครับ การที่แอมเวย์จัดชุดอาหารสำหรับบำรุงพืช เป็นขวดเล็กๆแบบนี้100 ซีซีเนี่ยนะครับ มันเหมาะกับชีวิตคนเมืองอย่างมากเลย
จริงๆแล้วอะไรมันก็ง่ายนะขอให้มันเหมาะผลิตภัณฑ์มันเหมาะกับเราแล้วเราได้เริ่มต้นทำตอนนี้สนุกมากค่ะกับการปลูกผักนอกจากนี้เรายังใช้อาทิซี่ในขณะที่ปลูกผักได้ด้วยนะคะทำ product ทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันเลยค่ะ